เรียนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารนะครับ จากที่มีประกาศของจังหวัดมุกดาหารฉบับ ที่เก้าออกไปนะครับก็ ประชาชนอาจจะ ไม่เข้าใจหรือสับสนว่าจะต้องทำยังไงในการที่จะต้องเดินทางขอนำเรียนให้ประชาชนได้ทราบนะครับว่าประกาศฉบับนี้ไม่ใช่เป็นประกาศปิดจังหวัดมุกดาหารนะครับประกาศฉบับนี้เน้น ปิดเส้นทางระหว่างจังหวัดนะครับปิดเส้นทางระหว่างจังหวัดก็คือปิดเส้นทางระหว่างมุกดาหารไปอำนาจเจริญมุกดาหารไปนครพนมมุกดาหารไปยโสธรมุกดาหารไปสกลนครมุกดาหารไปร้อยเอ็ดอันนี้เราจะเพิ่มมาตรการเข้มข้นขึ้นนะครับส่วนในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารประชาชนยังใช้ชีวิตได้ตามปกติสามารถเดินทางไปทำมาหากินได้ตามปกติยกเว้นช่วงระยะเวลาที่ประกาศเคอร์ฟิวสี่ทุ่มถึงตีสี่นี่ก็ต้องอยู่ในบ้านนะครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าไม่จำเป็น เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคท่านไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกจากบ้านครับ แต่เราจะไปเข้มข้นผู้ที่จะเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดนะครับส่วนท่านจะออกไปนี่ท่านออกไปได้ตามปกตินะครับไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นเราจะเน้นคนที่จะเข้ามาในจังหวัดนะครับเพื่อไม่ให้นำโรคจากข้างนอกเข้ามาแพร่ในจังหวัดนะครับ เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยเรามีผู้ติดเชื้อไปแล้วสี่คนซึ่งสี่คนตอนนี้รักษาหายหมดแล้วนะครับแต่จากการวิเคราะห์ประชุมดูแล้วนะครับใกล้เทศกาลสงกรานต์นี่เราประมาณการว่าน่าจะมีคนกลับมาแน่ๆเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามานี่เสี่ยงแน่ๆเราจึงมีประกาศห้ามให้คนเข้ามาโดยเฉพาะรถโดยสารรถโดยสารประจำทางรถตู้ ไม่ให้ขนคนเข้ามาเด็ดขาดห้ามเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้น ประชาชนกำลังกังวลว่าจะไปทำเอกสารที่ไหนไปติดต่อที่ไหนนี่ท่านไม่ต้องไปติดต่อที่ไหนเลยนะครับ ท่านเดินทางไปที่ด่าน ได้เลยที่ด่านเขาจะเป็นคนพิจารณาเองเอกสารทุกอย่างอยู่ที่ด่านเอกสารที่ว่านี่ท่านไม่ได้เป็นคนกรอกนะครับ เจ้าหน้าที่ด่านเขาจะเป็นเอาข้อมูลจากท่านในกรอกแล้วก็อนุญาตให้ท่านถ้าเข้าเกณฑ์ที่เห็นควรจะอนุญาตนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปตื่นตระหนกหรือไม่ต้องไปติดต่อที่ไหนทั้งนั้นนะครับใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับ ถ้าไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นจริงๆอยู่บ้านนะครับไม่ต้องออกไปไหนครับสิบสี่วันเขาขอแค่ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้มุกดาหารเองตอนนี้ถ้าจะพูดถึงก็คือคนที่ติดเชื้อตอนนี้หายหมดแล้วแต่ว่าความเสี่ยงนี่สูงมากสูงจริงๆที่จะมีการแพร่ระบาดนะครับ โดยเฉพาะคนข้างนอกจะเอาเชื้อเข้ามาเพราะฉะนั้นมาตรการนี้จึงเกิดขึ้นนะครับเพื่อที่จะ ปิดช่องทางระหว่างจังหวัดนะครับไม่ได้ปิดจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นการเดินทางก็คือตามข้อหนึ่งในประกาศนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่จะต้องมารับการรักษาตัวรถสินค้ารถบริการนะครับไปรษณีย์ บุคคลที่จะต้องเดินทางไปทำงานยังเดินทางได้นะครับแต่ท่านจะต้องมีหนังสือรับรองจากหน่วยงานของท่าน ไปนำเสนอที่ด่านนะครับแล้วที่ด่านเขาจะได้เอาข้อมูลของท่านลงในเอกสาร ที่เขาจะอนุญาตให้ท่านนี่แหละนะครับส่วนประชาชนทั่วไปนี่ท่านไม่ต้องไปเอาหนังสือที่ไหนครับท่านไปที่ด่านแต่ท่านต้องมีความจำเป็นจริงๆเช่นเกษตรกรจะต้องขนสินค้าไปขายระหว่างจังหวัดนี่ท่านก็ต้องมีสินค้าจริงๆนะครับไปให้เขาดูที่ด่านนะครับแล้วก็ไปพูดกันที่ด่านนะครับเดี๋ยวที่ด่านเขาจะพิจารณาเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่มีความจำเป็นจริงๆท่านก็ไม่ต้องเดินทางไปนะครับ นะครับอันนี้ขอนำเรียนให้ท่านทราบนะครับว่าประกาศฉบับที่เก้าไม่ใช่ปิดจังหวัดมุกดาหารนะครับปิดเส้นทางระหว่างจังหวัดนะครับในจังหวัดนี่ยังใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับเรียนมาให้เพื่อให้พี่น้องได้สบายใจนะครับขอบคุณครับ